ตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ตรงบริเวณเอ่อ นี่ครับ สถูป ของท่านพระมหากัสสปะนะครับ ก็เอ่ออยู่ใกล้ๆกับพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรนะครับอยู่ใกล้ๆกันนี่ก็คือ บริเวณที่เคยเป็นกุฏิของท่านพระมหากัสสปะนะครับ ทีนี้จะมาเล่าเรื่องนิดนึงนะครับเอ่อท่านพระมหากัสสปะนี่นะครับ ท่านก็เป็นคนที่เกิดในตระกูลพราหมณ์นะครับเป็นมีความสำคัญยังไงในพระพุทธศาสนา หนึ่งเลยนะครับเป็น พระสาวกที่พระพุทธองค์นะครับ ทรงยกย่องว่ามีธรรมเสมอพระองค์เองนะครับ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดเคยเคยรับสั่งว่า เอ่อ ท่านพระมหากัสสปะเนี่ยแม้ว่าพระพุทธองค์จะไม่ทรงตรัสรู้ไม่มาจุติแล้วตรัสรู้นะ พระมหากัสสปะเนี่ย ก็ต้อง บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเองแหละครับเพราะว่า บารมีธรรมท่านท่านเต็มแล้วจริงๆนะครับ สอง ก็คือ เป็น พระสาวกที่พระพุทธองค์ทรงประทานจีวรที่ใช้แล้วให้กับพระมหากัสสปะนะครับ คือ ในว่าเหมือนกับเป็นธรรมทายาทของพระองค์อันนี้ก็เราไม่รู้ว่าอาจจะเป็นในว่าพระพระมหากัสสปะจะได้เป็นผู้นำในการทำสังคายนาครั้งแรกก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ อีกประการหนึ่งอ่ะเป็นเอตทัคคะในในในแง่ของการทรงธุดงค์นะครับธุดงควัตรพระมหากัสสปะนี่เหนียวแน่นมากครับท่านก็เป็นตัวอย่างให้กับ พระภิกษุรุ่นหลังๆในสายพระธุดงค์ได้ดูเป็นแบบอย่างนะครับท่านรักษาธุดงควัตรไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับนี่นี่คือ คุณคุณความดีของพระมหากัสสปะคุณูปการที่มีต่อพระพุทธศาสนานะครับ ก็เดี๋ยวเราเวียนไปทางขวา ผมก็ได้ไหว้แล้วก็อะไรละก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก็ท่านพระมหากัสสปะเกิดในตระกูลพราหมณ์นะครับแล้วก็ พอโตเป็นหนุ่มขึ้นมานะครับบิดามารดาก็อยากจะให้แต่งงานท่านก็ไม่อยากแต่งงานละครับท่านไม่มีความคิดแม้แต่เพียงนิดเดียวเลยที่จะ มีความรักความใคร่แบบที่ชาวโลกเขาเป็นกันนะครับ พ่อแม่ก็รบเร้าครับพ่อแม่ก็รบเร้าท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงท่านเลยหาวิธีแก้ของท่านคือ ท่านบอกว่าให้หาคนหน้าตาอย่างนั้นอย่างนี้มาสิเดี๋ยวถ้าเจอจะแต่งงานด้วยคือเอาเป็นว่าเป็นเป็นผู้หญิงต้องที่สวยมากครับ ทีนี้มันก็ท่านก็คิดว่าคงหาไม่เจอหรอกแต่เอาเข้าจริงๆนะครับพ่อกับแม่ท่านก็ พราหมณ์กับพราหมณีพ่อแม่ของท่านก็ไม่ละความพยายามในที่สุดแล้วก็ ทำรูปปั้นขึ้นแล้วให้คนออกตามหาจนไปเจอนางคนหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็ ชื่อ ภัททาปิลานีนะครับ ก็ ก็เลยได้แต่งงานนะครับ เพราะว่าเอ่อ หาเจอแล้วเนี่ยคนคนสวยแบบที่ว่าเนี่ยนะครับ เป็นเบญจกัลยาณี แต่แต่งงานเนี่ย นางภัททาปิลานีเองเนี่ยก็ จริตคือท่านสั่งสมบุญมาด้วยกันจริตที่จะอนาคามีหมายความว่าไม่ต้องการมีเรือนก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแต่งงานกันไปแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้มี ความสัมพันธ์ลึกซึ้งหมายว่าได้ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์อะไรกันหมายว่าไม่ได้อยู่แบบฉันผัวเมียอะไรกันนะครับ ก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ เมื่อเป็นอย่างนี้นี่ก็ ก็ไม่มีลูกหรอกครับ ก็อยู่ด้วยกันแล้วตกลงกันว่าเราไม่มีอะไรกันนะอ่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกก็ ยิ่งดีสิเพราะว่าไม่ไม่ได้ต้องการอยากจะมีอะไรกันก็สุดท้ายแล้วก็อยู่แบบเป็นเพื่อนกัน ก็จนในวันหนึ่งนะครับ ก็ ทั้งสองก็เห็น นกกาอะไรมาจิกกินหนอนกินไส้เดือนอะไรพวกนี้ก็เกิดความสังเวชสลดใจนะครับว่า เออสรรพสิ่งมันก็หมุนเวียนนะฮะเสวยวิบากกันไปนะครับ แล้วก็บาปจะตกกับใครละกาจะตก คิดว่าบาปในการกระทำของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยบาปก็ต้องตกกับผู้กระทำแล้วเราจะมาอยู่อย่างนี้ได้ยังไง ก็ไม่ไหวละก็เรียก เรียกข้าทาสบริวารมาแล้วก็แจกจ่ายทรัพย์ให้หมดแล้วสองคนนะฮะพระทาปิลานีกับ ท่านเอ่อ ท่านพระมหากัสสปะนะครับ ก็ชื่อเดิมของท่านไม่ใช่ชื่อมหากัสสปะนะครับ ก็คือ ก็คือชื่อเดิมของท่านก็คือปิปผลินะครับ ปิปผลิมานพก็เอ่อก็ก็ กับนางภัททา ปิลานีก็ พากันสละ ทรัพย์สินบริวาร ก็เรียกว่าบวชนะครับ แต่ว่าเป็นบวชแบบ เราจะว่าบวชลัทธิไหนล่ะ มันไม่มีลัทธิบวชแบบพระพุทธศาสนานี้แล้วกัน แต่ไม่ใช่บวชแบบ เอหิภิกขุหรืออะไร แต่คือพยายามแสวงหาสัจธรรมของชีวิตในรูปแบบของพระพุทธศาสนาแหละว่าท่านมีบุญบารมีทางด้านนี้ อย่างที่ว่าถ้าพระพุทธองค์ไม่มาตรัสรู้นะ ท่านก็ต้องบรรลุเป็นพระปัจเจกกันนะครับ คือก็เดินไปด้วยกัน พอเดินไปด้วยกันอยู่ดีๆนะครับ เป็นนักบวชด้วยกันก็ว่า เราทั้งสองคนเนี่ย คนหนึ่งเป็นผู้หญิง คนหนึ่งเป็นผู้ชาย ไปที่ไหนก็เออคนก็จะว่ากันได้ว่าอ้าวเป็นนักบวชยังไงหญิงชายมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ ก็ไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมชาวบ้านชาวช่องเขาก็ แล้วก็เพื่อความสงบแล้วก็แยกกันไปคนละทางนะครับ ก็เลยแยกกันไปนะครับ แต่ตอนหลังนี่นางภัททาปิลานีเนี่ย ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับ เป็นภิกษุณีนะครับ เอาละมาว่าพระกัสสปะต่อนะครับ เพราะท่านท่านพระกัสสปะนี่นะครับ <coughs> เพราะท่านตัดสินใจทิ้งบ้านเรือนออกบวชอย่างนั้นนะครับ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ทรงเป็นสัพพัญญูรู้โลกแจ่มแจ้งนะครับ พระองค์ก็ทรงเห็นแล้ว ก็เลยทรงเสด็จไปประทับอยู่ตรงทางแยกนะครับ พอปิปผลิมานพเดินมาเจอปุ๊บนะครับ รู้เลยครับว่าเป็นพุทธเจ้าทำไมรู้เพราะว่า ฉัพฉัพพลังสีหรือว่าผิวพรรณวรรณะของพุทธองค์อ่ะ ก็คงจะตรงกับที่ร่ำเรียนมาในในคือเป็นตระกูลพราหมณ์นะครับก็พีพีมานพนี่เป็นตระกูลพราหมณ์ ก็ถ้าดูออกรู้เลยว่านี่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอนเข้าไปกราบเลยไม่ถามหรอกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่าไม่ถามนะว่ารู้แล้วว่าใช่ นะพอเข้าไปปุ๊บ ก็ เอ่อ พุทธองค์ก็เลย ทรง ทรงอุปสมบทให้นะครับแต่ว่าจะเรียกอะไรดีเป็นวิธีอุปสมบทแบบพิเศษนะครับ คือปกติก็มี เอ่อเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระพุทธเจ้าประทานโอวาทว่าเออมาเถิดจงมาประพฤติในธรรมพรหมจรรย์เอ่อในธรรมวินัยนี้เพื่อประพฤติพรหมจรรย์เอ่อเพื่อทำที่สุดแห่งกองทุกข์ประมาณนี้นี่คือเอหิภิกขุแต่ พระมหากัสสปะไม่ได้อย่างนี้ครับทรงประทานโอวาทสามข้อนะครับสามข้อมีอะไรมั่งก็ เอ่อพูดไปก็จะยาวไปเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้ว ท่านพระมหากัสสปะก็ได้บวชแบบพิธีพิเศษนะครับไม่ปรากฏว่าทรงบวชวิธีนี้ให้กับใครอีก ผมก็มาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะพระพุทธองค์เห็นว่า กัสสปะบวชแล้วก็เพียงแต่ทรงย้ำ ใน โอวาทสามประการให้กับท่านพระ มหากัสสปะนะครับก็ เอ่อ ก็เลย ก็เลยเป็นที่มาของการบวชแบบพิเศษนะครับก็ พอบวชแล้วนะครับก็ท่านก็ไปปฏิบัติ ฝึกปฏิบัติอยู่ไม่นานท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับพอเป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับท่านพระกัสสปะก็ เข้ามากราบพุทธองค์นะครับที่ยังที่ประทับ เนี่ยครับพุทธองค์ คือพระมหากัสสปะก็เอาผ้าของตัวเองเนี่ยปูลาด ให้พระพุทธเจ้าทรงประทับนั่ง พุทธเจ้าก็ทรงรับสั่งกับพระท่านพระมหากัสสปะว่า กัสสปะผ้าเนี้ยนุ่มดีนะครับ วิสัยของท่าน ท่านพระอรหันต์ของอย่างท่านพระมหากัสสปะเนี่ย พุทธองค์พูดอย่างเงี้ยคือก็รู้แล้วว่าพุทธองค์อ่ะประสงค์อยากจะได้ผ้า ของพระมหากัสสปะ ทางนั้นที่เป็นผ้า <laughs> ผ้าเนื้อดีสู้พุทธองค์ไม่ได้นะครับแต่ทำไมเพราะว่าพุทธองค์ ก็ ต้องการที่จะประทานแลกเปลี่ยนผ้ากันกับพระพระพระมหากัสสปะนะครับ ก็พระมหากัสสปะท่านก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นก็ผ้าผืนนี้ก็ถวายพุทธองค์พุทธองค์ก็ทรงประทานผ้าของพระองค์นะผ้าจีวรที่ใช้แล้วให้กับพระมหากัสสปะเพราะมหากัสสปะนี่ปลาบปลื้มใจมากว่าถ้ารู้สึกว่า เรานี่คือสาวกพระอรหันต์ผู้เกิดจากพระอก นะเป็นพุทธบุตร แท้ๆโดยตรงนะครับ ซึ่งการที่ไม่เคยมีเลยนะครับว่าพุทธองค์ทรงประทานผ้าที่ใช้แล้วให้กับพระสาวกองค์ไหนนะครับที่ผมกล่าวในตอนต้น ดังนั้นเนี่ยมันก็มีนัยยะว่า พระมหากัสสปะนี้ก็คงจะเป็นองค์ที่จะได้ทำการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ก่อนที่จะพูดถึงสังคายนาก็มาพูดถึง นะครับตอนที่ท่าน นิพพานท่านก็ ว่ากันว่านิพพานที่ภูเขาแล้วก็เลื่อนภูเขาเลื่อนมาปิด เองนะครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์สำคัญก่อนที่ท่านจะนิพพานนะครับก็คือ สมัยที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จ ปรินิพพานนะครับที่เมืองกุสินารานะครับที่เมืองกุสินารา ก็ ชาวเมืองกุสินาราก็ กษัตริย์แล้วก็ พราหมณ์แล้วก็ บรรดาคฤหัสถ์ทั้งหลายเขาก็เตรียมถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับ แต่จุดยังไงก็จุดไม่ติดนะครับจุดจุดถวายพระเพลิงยังไงก็ถวายไม่ได้ก็ไฟไม่ติดนะครับ ก็เลย ถามพระนุรุทธะนะครับว่าทำไมเป็นอย่างนี้ ท่านพระนุรุทธะก็เลยบอกว่า จะติดได้ยังไงอ่ะในเมื่อท่านพระมหากัสสปะยังเดินทางมาไม่ถึงเลยนะครับ พุทธองค์ทรงต้องการรอให้พระมหากัสสปะมาถึงก่อนนะไฟนั่นถึงจะติด เออพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็ต้องรอละครับก็พอดีว่า พระพุทธองค์ เสด็จสู่ปรินิพพานนะครับก็หลังจากประทานปัจฉิมโอวาทแล้วเสด็จปรินิพพานเจ็ดวันก็ พระมหากัสสปะกับลูกศิษย์ประมาณห้าร้อยครับกำลัง เดินทางอยู่นะครับนอกเมืองกุสินารานั่นแหละครับ มีปริพาชกคนหนึ่งสือถือดอกมณฑารพ มันทารพ เอ่อผมเรียกชื่อถูกเปล่าไม่รู้นะประมาณนี้ ก็เป็นดอกไม้สวรรค์อยู่ๆมันร่วงมาแผ่นดินได้ยังไงนะครับเพราะเดินเดินผ่านอ่ะเดินผ่านขบวนของเอ่อขบวน ธุดงค์ของพระมหากัสสปะ ท่าน ท่านพระมหากัสสปะก็เลยถามว่าเอ้าท่านได้ดอกนี้มาจากไหน ปริพาชกคนนี้บอกว่าโอ้ย สมณะโคดมอ่ะ ปรินิพพานเสด็จสู่ดับขันธปรินิพพานแล้วโน่นที่เมืองกุสินาราโน่นนะ พอพูดเท่านี้ครับ ทุกคนที่พระที่ยังไม่ได้บรรลุถึงอรหันต์ก็ ก็พากันร้องห่มร้องไห้นะครับ แต่ว่ามีภิกษุ รูปหนึ่งเป็นภิกษุบวชใหม่นะครับบ้างก็ว่าบวชเมื่อแก่นะครับชื่อ เอ่อ สุภัททะนะครับ พระสุภัททะนี้ก็บอกว่าอ้าวจะร้องไห้กันไปทำไมก็ดีแล้วจะได้ไม่มีคนมาจ้ำจี้จ้ำไชพวกเราไงพระศาสดายังทรงพระชนชีพอยู่ก็จะมาจ้ำจี้จ้ำไชว่าอันนี้ควรนะอันนี้ไม่ควรอันนี้อ่าควรอย่างนั้นอันนี้ควรอย่างนี้นะอ่า พอพูดอย่างนี้ปุ๊บพระมหากัสสปะท่านก็บอกว่าอ้าว พุทธองค์เสด็จปรินิพพานได้เพียงแค่เจ็ดวันยังมีคนมาพูดอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าไม่รวบรวมพระธรรมวินัยนี่นะต้องมีปัญหาแน่ๆนอนในเรื่องแบบนี้นะครับ พูดถึงเรื่องนี้เรื่องพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพาน ประการหนึ่งกับเรื่องของการทำสังคายนาพระไตรปิฎกประการหนึ่งเอาเรื่องสังคายนาพระไตรปิฎก ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ เรื่องสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ยจริงๆแล้วเขาว่ากันว่าครั้งแรกจริงๆก็คือพระสารีบุตร คือพระสังคีติครับที่เราสวดมีมีบทสังคีติอยู่เนี่ยคือพระพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรก็ รวบรวมไว้เป็นหมวดหมู่แล้วพุทธองค์ก็ทรงประทานสาธุก็คือดีแล้วนั่นเองนะครับนี่คือต้นแบบของพระไตรปิฎกนะต้นแบบของการสังคายนาหรือพระไตรปิฎกนะครับต่อมาพระท่านพระมหากัสสปะก็หลังจากพระท่านพระอานนท์บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ให้พระอานนท์เป็นคนวิสัชนาพระธรรมนะครับ แสดงธรรมนะส่วนพระอุบาลีก็เป็นองค์วิสัชนาพระวินัยครับก็จะมีพระธรรมวินัยเรียกรวมกันยิ่งศาสนาพุทธเราถ้าจะเรียกอีกแบบหนึ่งคือพระธรรมวินัยก็จะเรียกรวมกันอย่างนี้นะครับไม่ได้เรียกศาสนาพุทธอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่นะสมัยก่อน พุทธองค์ทรงประทานเอหิภิกขุปสัมปทาก็ทรงประทานว่ามาประพฤติพรหมจรรย์นะในธรรมวินัยอันนี้ก็คือในธรรมวินัยไม่ได้บอกว่าในพุทธศาสนานะแต่ว่าออกก็ไม่เป็นไรก็คือเราก็ต้องมีชื่อก็ชื่อว่าพุทธศาสนาแล้วก็เรียกกันมาอย่างนี้ก็โอเคแต่ให้ทราบว่าก็คือพระธรรมและพระวินัยนั่นเองนะครับ แล้วก็สังคายนาครั้งแรกเนี่ยใช้การอ่าเอ่อคือท่องจำนะครับไม่ได้ใช้จารึกเป็นอักษรการจารึกจะเป็นอักษรเนี่ยกระทำอยู่ในศรีลังกาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็วกกลับมาเรื่องที่พุทธองค์ปรินิพพาน มีคำถามอยู่ประการหนึ่งนะครับว่าอ้าว แล้วทำไม ท่านพระมหากัสสปะ ท่าน ท่านไม่รู้ล่ะว่า เป็นพระอรหันต์ยังไงอ่ะทำไมไม่รู้ว่าพุทธองค์ทรงเสด็จปรินิพพานแล้วนะครับ คืออย่างนี้นะครับ พระพุทธองค์นะครับพระพุทธเจ้านะครับ คือเอายกพระพุทธเจ้าแบบสูงสุดเลยจะได้จบ คือพระพุทธเจ้าอ่ะบางทีเสด็จเข้าไปถาม อ่า ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกท่านกำลังสนทนากันด้วยเรื่องอะไรอยู่อ้าวไปถามทำไมอ่ะพุทธเจ้าไม่รู้เหรอเป็นพระสัพพัญญูไม่ใช่เหรอรู้ครับแต่ว่า บางทีพระพุทธเจ้าก็ทรงถามเพื่อที่จะแสดงธรรมนะครับ บางทีรู้อยู่ก็ถามบางที ก็ไม่ทรงตรัสถามก็มีถ้าจะตรัสถามจะต้องมีเป็นเกิดประโยชน์พระองค์จึงทรงตรัสถามได้นี่คือสถูปของ ท่านพระมหากัสสปะด้านข้างๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระมหากัสสปะท่านก็คงจะรู้แต่ว่า ท่านก็คงรู้หน้าที่รู้จังหวะเวลานะครับอาจจะ ท่านก็ คืออาจจะรู้ว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้เพื่อจารึกลงไปในใน ในการ ที่ว่าท่านจะได้ทำสังคายนาได้นะครับ ก็เหตุการณ์มันจะเป็นอย่างนี้ท่านก็คงรู้ล่วงหน้าหมดแล้วล่ะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมันก็ ท่านก็รู้เห็นในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ปล่อยไปว่าอย่างนี้แหละมีปริพาชกถือดอก มันทารบหรืออะไรดอกไม้สวรรค์มาท่านก็ถามว่าเอ้าเอามาจากไหนท่านก็คงรู้ของท่านแหละครับเอามาจากไหนแล้วรู้ด้วยว่าพุทธองค์ทรงปรินิพพานไปแล้ว แต่ทำไมทั้งทั้งพุทธองค์และพระมหากัสสปะจะต้องเป็นทำอย่างอย่างนี้เหมือนกับพระมหากัสสปะไม่รู้ ก็ คือ ให้มันหมุดแล่นไปตามปกติของโลกครับก็ มีเหตุการณ์มีอะไรที่จะเป็นข้อธรรมให้เกิดประโยชน์แก่โลกนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปสงสัยเลยครับว่าอ้าวมหากัสสปะโอ้โหเป็นถึงพระมหากัสสปะทำไมจะไม่รู้รู้สิครับทำไมจะไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าท่านพระอรหันต์เรื่องสำคัญอย่างนี้ท่านไม่รู้เลยผมมั่นใจนะความเห็นผมอะใครก็ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับก็เป็นสิทธิของท่านแต่ผมเชื่อว่าพระท่านพระมหากัสสปะรู้ดีครับ ก็ท่านก็ทำสังคายนาพระไตรปิฎกนะครับโดยอาศัยเหตุที่ เอ่อ สุภัททะพระบวชใหม่หรือว่าบวชเมื่อแก่เนี่ยที่เขาว่า ก็ได้บอกพูดถึงว่า การที่พุทธองค์ทรงปรินิพพานนะไม่ควรจะร้องไห้เสียใจเพราะว่าจะได้ไม่มีคนมาคอยบอกว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับก็ ก็พระมหากัสสปะก็เห็นว่าอาปล่อยไว้อย่างนี้ก็ไม่ได้ละเนี่ยครับก็คือเรื่องราวของ ท่านพระมหากัสสปะนะครับซึ่งเป็น เอตทัคคะในแง่ที่ ทรงธุดงค์นะครับพระพุทธเจ้ายกย่องไว้แล้วก็เป็นผู้มีธรรมเสมอพระองค์เป็นผู้ที่ พระพุทธองค์ประทานการอุปสมบทให้ในแบบพิเศษคือประทานโอวาทสามเป็นผู้ที่พระพุทธองค์ทรงประทานจีวรให้นะครับ เป็นพุทธบุตรที่ เกิดจากอกพระอุระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงนะครับก็สำนวนว่าอย่างนั้นนะครับก็แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ช่างเถอะเอาเป็นว่า ท่านเป็นพระมหาเถระเจ้าผู้ที่ทรงคุณประเสริฐในพระพุทธศาสนาอีกรูปหนึ่งนะครับ ไม่ได้ไปกว่าท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรหรือว่าท่านพระโมคคัลลานะนะครับ ก็ทุกองค์ก็จะมี หน้าที่มี สิ่งที่ ต้องกระทำตาม วัดของท่านนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เรื่องราวของพระกัสสปะก็หวังว่า เอ่อจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่ เอ่อ อยากรู้อยากเห็นนะครับ ถ้าจะให้ดูภาพเฉยๆที่ตรงสถูปไม่มีเรื่องราวก็จะเสียการไปนะครับ ก็ จริงๆก็ไม่ได้อยากโชว์ออฟอะไรแต่ว่า มีโอกาสอย่างนี้แล้วก็ก็จะได้เล่าไปนะครับ ถ้าผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปมั่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ขอเอ่อ จบเรื่องของท่านพระมหากัสสปะ นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ ครับ